สวัสดีครับในสงครามยูเครนกลุ่มที่เราจะได้ยินชื่อบ่อยๆก็คือ Wagner เป็นทหารรับจ้างหมายถึงเป็นกองกำลังเอกชนมีการติดอาวุธถามว่าสหรัฐอเมริกามีทหารรับจ้างไหมคำตอบก็คือมีนะครับในสงครามเวียดนามสหรัฐอเมริกาก็ใช้ทหารรับจ้างนี้เป็นส่วนใหญ่ในสงครามอิรักนะครับสหรัฐอเมริกาก็ใช้ทหารรับจ้างอย่าง Blackwater แต่ว่าปัจจุบันนี้ Blackwater ไม่มีแล้วนะครับถูกสลายไปเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยแล้วทหารรับจ้างนี้มีมานานมากแล้วตั้งแต่ยุคของโรมันนะครับเกียรติยศอาจจะไม่มีแต่ว่ารายได้ดีกว่าทหารในราชการที่รับเงินเดือนตามปกติโดยทั่วไปแล้วนะครับทหารรับจ้างจะเป็นบุคคลทั่วไปแต่ก็มีไม่น้อยที่เป็นอดีตทหารมีฝีมือมีประสบการณ์เข้ามาเป็นทหารรับจ้างก็มีเพราะว่ารายได้ดีกว่าทหารประจำการนะครับบางคนนี่ถูกไล่ออกจากราชการอันนี้ก็มาเป็นทหารรับจ้างก็มีเรียกว่าวงการทหารรับจ้างนี่เป็นสีเทาหรือไม่ก็สีดำไปเลยนะครับเรามักจะได้ยินข่าวด้านลบของทหารรับจ้างนี่เสมอเพราะว่าส่วนมากทหารรับจ้างเป็นพวกโสตายไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับก็จะโหดเหี้ยมกว่าทหารประจำการทั่วไปทหารรับจ้าง Blackwater ของสหรัฐอเมริกาก่อคดีไว้มากมายในสงครามอิรักโดยที่กองทัพสหรัฐอเมริกานี้คุมไม่ได้พอจบสงครามปุ๊บก็ยุบมันซะเลยนะครับทหารรับจ้าง Wagner ของรัสเซียก็มาทรงเดียวกับ Blackwater ของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าดีกรีความโฉดเนี่ย Wagner สูงกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่า Wagner มีการเกณฑ์นักโทษเข้ามาเป็นทหารด้วย ปูตินจำเป็นต้องใช้ Wagner เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วปูตินเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำโดยที่ไม่ได้คุมกำลังในกองทัพนี่มาก่อนก็ต้องสร้างกองทัพของตัวเองขึ้นมาเพื่อคานอำนาจนะครับและในสงครามยูเครนในครั้งนี้ปูตินก็ใช้งาน Wagner โดยผู้นำของ Wagner ก็คือเยฟกินีพิโกซินเราก็ประเมินได้ว่าพิโกซินเนี่ยก็น่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลในรัสเซียง่ายๆก็คือมาเฟียประมาณนั้นนะครับผลประโยชน์ต้องมหาศาลจึงทำให้ Wagner เนี่ยทุ่มสุดตัวขนาดนี้ปูตินอนุญาตให้ Wagner เข้าไปเกณฑ์นักโทษในคุกมาเป็นทหารได้อันนี้ก็บอกได้ดีว่า Wagner สำคัญกับปูตินนี่ขนาดไหนปูตินนี่หนุน Wagner แบบเต็มที่นะครับ แน่นอนว่า Wagner ข้ามหัวกองทัพรัสเซียนี่เป็นประจำ Wagner พยายามมีบทบาทในกองทัพถึงขั้นว่ามีข่าวว่าเยฟเกนีพีโกซินผู้นำ Wagner อยากเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนี้ด้วยซ้ำ Wagner ทะเลาะกับกองทัพรัสเซียหนักนะครับแต่ว่า Wagner ก็เป็นแนวหน้าในการบุกเมืองบาร์กมุตและทหาร Wagner ต้องสูญเสียนี่จำนวนมากตอนนี้ Wagner เปิดรับสมัครทหารใน 42 เมืองของรัสเซียก็เพื่อมาทดแทนกำลังที่เสียไปผู้นำ Wagner กล่าวว่าทหารใหม่นี่กำลังจะมานะครับแต่ก็ไม่ได้ระบุจำนวนและตอนนี้ผู้นำ Wagner กล่าวว่าการส่งเสบียงกับอาวุธจากรัสเซียดีขึ้นแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ผู้นำ Wagner กล่าวอีกว่ายูเครนเนี่ยกำลังจะตีโต้อย่างหนักต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ มีการประเมินว่า Wagner มีทหาร 50,000 นาย แต่ว่าเสียไปแล้ว 30,000 นาย ผู้นำ Wagner กล่าวว่าตอนนี้ Wagner ได้รับกระสุนที่ระบุว่าผลิตในปี 2023 ก็หมายความว่าเพิ่งผลิตมานะครับ กระสุนคงคลังนี่คงหมดไปแล้ว มาแบบนี้ต่อให้รัสเซียเร่งผลิตกระสุนแค่ไหน ก็มีโอกาสขาดแคลนได้ มันผลิตไม่ทันหรอกครับ จริงๆแล้วต้องมีในสต็อก ซึ่งสงครามเนี่ยผ่านมาแค่1ปี กระสุนในคลังนี่หมดแล้วต้องผลิตใหม่ มันอันตรายมันจะผลิตไม่ทันนะครับ ผู้นำ Wagner ก็กังวลในเรื่องนี้ จะเรียกว่างานนี้ Wagner สาวไส้ให้กากินอันนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตะวันตกมีการคาดการณ์ว่าอาวุธรัสเซียนี่เหลือน้อย ซึ่งตะวันตกคงประเมินอาวุธใหญ่ๆ อย่างรถถังรถหุ้มเกราะแล้วก็ขีปนาวุธ แต่ก็เพิ่งรู้ว่ากระสุนปืนเนี่ยรัสเซียก็ขาดเหมือนกันก็คราวนี้ รัสเซียลำบากกว่าที่เราคิด เรียกว่าแผลเปิดนี่เริ่มติดเชื้อมันมีปัญหานี้ไปหมด แม้จะมีข่าวว่าปูตินนะครับสั่งปลด Wagner ออกจากพื้นที่บาร์กมุตแล้ว แต่ว่าแอดมินคิดว่า Wagner ไม่ยอมง่ายๆ บางที Wagner อาจจะเป็นปัญหาของรัสเซีย อาจจะพารัสเซียพังก็เป็นไปได้ เพราะว่าผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครนะครับ โจรมันจะช่วยกันปล้น แต่มันจะจัดการกันเองตอนที่มันปล้นเสร็จแล้ว แต่ว่า Wagner อาจจะคลุ้มคลั่งตั้งแต่ยังปล้นไม่เสร็จอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ